สถานการณ์สถานการณ์โควิดประจำวัน
สถานการณ์โควิด ตัวเลขวันนี้เลขที่ออกนะคะสองห้าสามสองค่ะคือจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ในระบบนะคะแล้วก็ผู้เสียชีวิตอยู่ที่สามสิบเอ็ดรายในขณะที่ผู้ป่วยที่รักษาอยู่ในระบบนะคะณตอนนี้นะคะตัวเลขอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันสองร้อย กับสองรายนะคะ หายป่วย สามพันหนึ่ง ติดเชื้อรายใหม่ สองพันห้าร้อย นะคะเป็นตัวเลขที่ทำให้ผู้ป่วยที่รักษาในระบบเนี่ยลดลงไปต่ำกว่า สามหมื่น นะคะวันนี้อยู่ที่ สามหมื่นแปดพันสองร้อยสอง รายค่ะก็เป็นกำลังใจนะคะแต่ตอนนี้ทุกคนไม่สนใจตัวเลขตรงนี้แล้วคุณดนัย เขาสนใจตัวใหม่
ครับ ครับ
โอมิครอนโอมิครอนเอายังไงจะเอายังไงจะเอายังไงกับเราเฮ้จะเอายังไงฮะ
โอมิครอน
ไม่สู้กับคนแล้วนะเราสู้กับเชื้อโรคดีกว่า <laughs> จะเอาไงพี่โอมิครอนคะจะเอาไงคะอืม จัดระบบชีวิตไม่ถูกค่ะอืม
ถ้าเรา ถ้าเราไม่ซุกซน
ค่ะ ทำไมอยู่ในระเบียบตามมาตรการใช่ไหม เราก็จะปลอดภัยใช่ไหมคุณดนัย
ถ้าเราไม่ซุกซนนะ
ค่ะ
ถ้าเราไม่ซุกซนนะ
ค่ะ เราจะปลอดภัยอืมอะไรไม่ซุกซนของคุณดนัยอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวหลายคนจะคิดกันเยอะ เออคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเราคิดเยอะนะเขาไม่ได้คิดธรรมดาเขาไม่ได้คิดชั้นเดียวนะ
มีวินัยในการใช้ชีวิตสักนิดหนึ่ง
อืม
ซุกซนน้อยลงสักนิดหนึ่ง
อืมเทศกาลไม่ต้องออกไปไหม
สะกดจิตสะกดใจกันสักนิดหนึ่ง
เออ
มันก็คง มันก็คงเป็นเกราะกันตัวได้ระดับหนึ่ง
หรือเทศกาลเราอยู่บ้านดีไหม เขาไม่รณรงค์รณรงค์ตัวเองเลยไหม <laughs> ดูแลตัวเองไงอืม
อ่ะ